เอาละครับพี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิออกหมายเด้อครับเด้อบัดนี้
เนี่ยมักไว้ได้แล้วเนี่ย
มาพอกับ เหยื่อลุงอ้วนที่เฮามักตั้งแต่คลิปที่แล้วเด้อครับเด้อมื้อนี้สิมาติดตามกันมื้อนี้เฮาสิไปหมาย คลองบางปลาเด้อครับอยู่บางเลนเนาะ มื้อนี้ก็เกียงซิ่งครับ เกียงซิ่ง
หมายต่างกินหมายต่างกินบ่ได้อ้อยเด้อมื้อนี้บ่ได้อ้อย
อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์นะครับเล็กๆน้อยๆนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับชิงหลิวก็เอาติดไปน้ำนะครับเนาะเดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิไปลองเบิ่งว่า หมายคลองบางปลามันสิแตกบ่ เป็นหมายธรรมชาติบ่มีการอ้อยไปล่วงหน้าเด้อครับ
บ่ได้นัดหมาย
นะครับ
มื้อนี้
ลุงอ้วนยกโป้ให้เขาด้วยเลย
สิไปหา ปลาหมายธรรมชาติบ่ได้อ้อยเด้อมื้อนี้
นี่ครับเกียงเสียงนี่ผู้ใดอยากซื้อต่อเด้อครับ30,000 30,000ครับนี่สีลอกออกเบิดแล้วเด้
หน่อย
มื้อนี้เอาสิเอาเกียงเสียงไว้นำป่าครับพี่น้อง
ฮะ
เอาล่ะครับเดี๋ยวเรามาคอยติดตามเด้อครับเด้อว่า
เอามาแล้ว สนามเบิ่งเด้อเดี๋ยวสิไปหาล่ะ
มันสิเป็นจังไดว่าไม้มันสิแตกบ่เหยื่อลุงอ้วนสุดเหยื่อลุงอ้วนนะครับเด้อ
กันได้กะสนับสนุนเด้อ
ครับแต่
ผู้ใดอยากใส่กะ บอกมา
เอาครับโอเค เดี๋ยวเราไปรุ่นหมายกันเนาะครับเนาะไปเดี๋ยวตอนนี้กำลังสิออกเดินทางเนาะครับพี่น้องโอเคครับ
ไปกี่เป็น
เอาละครับพี่น้องมื้อนี้เขาก็กำลังเดินทางกันนะครับตอนนี้
อยู่กับเรา
นี่ก็ตั้ง GPS ไปนะครับของ
ทางสองเดือนเท่านั้น
แม่น้ำท่าจีนนะครับต้องขวามแม่น้ำท่าจีนไปแล้วก็
มาทาง ที่จะทางสองเดือนเท่าไหร่
ไปของวัดบางปลาเนาะครับเนาะแต่ว่าเขาบ่ได้ไปซีอยู่วัดเด้พี่น้อง <laughs> มันเป็นแหล่ง อภัยทานเนาะแต่ว่าเขาสิผ่านไปทางนั้นซื่อๆนะครับนี่ตอนนี้ ลุงอ้วนก็กำลังสิ่งนะครับภาพอาจสิบ่นิ่งจังหน่อยนะครับรถเก๋งเก่าเนาะมันก็บ่นิ่มปานใดแล้วครับเนาะ
ไม่
แต่ว่าแรงหนาดูเลยครับพี่น้องบ่ได้แซงว่า10ล้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ว่าน่ะ120บ่ได้ครับคันนี้ เอาครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปถ่ายรุ่นเบิ่งเนาะครับเนาะว่าหมายของเขามันสิเป็นหน้าตาเป็นจังไดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมาติดตามชมกันหน่อยนึงเนาะครับเนาะ โอเคครับผม กำลังตั้ง GPS ไปอยู่ครับ ไปบ่ถือเลยครับพี่น้องนะบ่มีสีดีบอกทางนี่ครับ
เดี๋ยวลุงอ้วนที่มีของดีไปฝาก
ไปครับนะครับป้ายยินดีต้อนรับจากเอียงบัวอานมาท่านครับพี่น้อง ไปครับ เอาละครับพี่น้องมื้อนี้เขาก็ตอนนี้เขาก็มาหอดไม้แล้วเนาะ วันนี้ก็ ไม้ก็เป็นประตูน้ำนะครับพี่น้อง นี่ก็หาบอลลงบ่ได้ครับพี่น้องน้ำฝนก็เต็มนะครับเพิ่นเขาเจ้าเพิ่นวานแหพอดีน้ำเขาเจ้าเขาถึงเขาปล่อยน้ำมาไหล ถึงกับวานแหทั้งล่างนี่ก็วีวานครับทีเลี้ยวานนะครับพี่น้อง ที่ก็อาศัยหลังวัดครับแต่ว่าเพิ่นบ่แม่นเขตอภัยทานเนาะมันมีคนมาอ้อยป่านะครับมันเป็นติดประตูน้ำนะครับ มีปลานะครับ มี กลุ่มคนสิบเบ็ดนะครับก็อยู่ถัดๆเลี้ยงไต่กันไปครับ ลุงอ้วนก็กำลังซ้อมเบิ่งอยู่นะครับสูบยาเส้นคิดอยู่ครับว่าสิลงท่าใดครับ แต่ว่ามันเหลืออยู่ปองเดียวเท่านี้พี่น้อง ทั้งพุ่นก็เขาเจ้าเพิ่นสิบเบ็ดคือกัน เอาครับเดี๋ยวเรามาล้อลุ่นเบิ่งครับว่า มันสิได้ผลบ่โอ้ทั้งหมดสาวเลยครับพี่น้อง เอาครับปลาอย่างบ่นั่น โอ้ได้แต่ห้ำพี่น้อง ลองเบิ่งครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาติดตามครับว่าสิได้ตัวบ่นะครับเนาะ ปลากะลักๆกะถามเจ้าถิ่นแล้วกะว่ามีปลาสังขวาสเนี่ยปลาตะเพียนทองปลา
ปลาขยง
สวายปลากดนะครับปลากดก็มีครับ
แยงมั่งไงหมูมั่ง
นะครับ ปลาหมูก็มีครับพี่น้อง
เพี้ยก็มีนะ
ฮะ
เพี้ย
เพี้ย
ตัวเป็นโล
โอ้
ขังไว้เนี่ย
ปลาเพียก็มีครับตัวเป็นโล
ใจเปล่า
ไปกำมานะ
ขังเอาไว้นี่
ก็ปลาเพี้ยเขาเอาไปปลากำ
เอาเปล่า
ไม่ครับเดี๋ยว
ปลากำบ้านเฮาเป็นปลากำบ้านเพิ่นเอิ้นปลาเพียครับพี่น้อง
ยังปลา
เอาครับเดี๋ยวเฮามาลุ้นกันครับเนาะเราท่านได้ลงเบ็ดนะครับตอนนี้ก็หัวได้หอบของหอบ นะครับ
เอา เตรียมตัวก่อนตำหนิก่อน
โอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นกันไหม เอาละครับตัวแรกพี่น้องจักอยู่บ่อยู่ นะครับ
หมุนที่
อยู่กับหมุนเร็วๆที่ไหนจะเบรก โอ้เอาละครับนี่ลุงอ้วนนะครับ
อีก
ยกขึ้นอีก หมุนขึ้นหมุนขึ้นเลยหมุนขึ้นเลย
กบไปเป็นละถูกต้อง
เอาละครับนี่นะครับเฮียลุงอ้วนบัดนี้นี่ห้องก็ได้ปลากระมังตัวแรกเนาะครับเนาะ จากที่ห้องหัวกระลง
กระมังไง
ปลากระมังครับ เอาละครับเริ่มมีเต็มแล้วครับมองหันก็เอามากำวานไว้นี่นะครับนี่ ปลาตะเพียนตอดเขาบุ๊บบับบุ๊บบับด้วยครับพี่น้อง แต่ว่า ยังมาท่านได้กินชิ่งเดียวผมอยู่นะครับลากเทียหนึ่งวัดบติดนะครับนะมาลุ้นกันไหมเนาะ เอาละครับตัวแรกพี่น้องจักอยู่บ่อยู่ นะครับ อยู่กับหมุนเร็วๆที่ไหนจะเบรก โอ้เอาละครับนี่ลุงอ้วนนะครับ
อีก
ยกขึ้นอีก หมุนขึ้นหมุนขึ้นเลยหมุนขึ้นเลย
กบไปเป็นละถูกต้อง
เอาละครับนี่นะครับเฮียลุงอ้วนบัดนี้นี่ห้องก็ได้ปลากระมังตัวแรกเนาะครับเนาะ จากที่ห้องหัวกระลง
กระมังไง
ปลากระมังครับ เอาละครับพี่น้อง หัวแต่ได้ปลากระมังมาหันนี่ สายอีกคันหนึ่งแล้ว เสียนแหนะครับสิดเบ็ดบ่เป็นนะครับยังหมุนหลอกพระท่านคล้องครับ
เดินมาพี่เดินมาพี่ย้ำจะหมุนปลาจะได้ยกขึ้นได้
กำลังสอนกันครับพี่กับน้อง <laughs> หมุนเร็วๆหมุนเร็วๆ เอาละครับขึ้นมาแล้วครับตะเพียนทอง อ้าวตะเพียนหางแดงนะพี่น้องเด้อบัดนี้
เอาครับ
เอาละครับมันสิแตกว่าไม้มื้อนี้เอา ลองเมืองครับ ฝุ่นทั้งฝุ่นก็ขึ้นมาแล้วครับฝุ่น
มาแล้วครับ
โอเคครับผม นี่ก็เป็น เงียที่เขามักไว้นะครับนี่ตัวนี้แหละครับพี่น้อง ลองเบิ่งครับอันนี้หมายธรรมชาติได้นี่อ้อยบ่ได้หรอกครับนี่ น้ำไหลตามๆเลยพี่น้องเอ้ยปานว่าซีอยู่น้ำห้วย
โอ้ยเอา
นะครับ
ไปตามบอกไว้ปลาเจ้า
แม่น้ำ
ตามมาคิด
หลังวัดบางปลาเนาะครับนี่เนาะเฮาก็มาล้องกันหมายกันตั้งชีวิตมาคือจังว่าให้ฟังครับพี่น้อง
เจ้าเตี้ยดำเบ็ดมันจะตัวแต่กันเลย เอาไปวางไว้บน หาไม่ก็ไว้
ลุงอ้วนมาโปรโมทยาได้เลย
เอาแล้วครับมาแล้วครับเอาโยนลงมาหันด้วยเนี่ย
นั่นน่ะเอาอีกแล้วเตะ ไม่เอาแล้วเตะ อยู่บ่ พ่อเบิ่งทุ่นชิงเหลียวผมได้เด้อมันสิลากเบ็ดผมลงน้ำบ่ได้ใส่สายหาง อยู่บ่ โอ้มันต่อซื่อๆติโอ้ยใจห่อนไว้ ลุงอ้วนเนี่ย เอาครับเริ่มมีลุ้นแล้ว
หันบ่ทันอยู่วะเดี๋ยว
ใส่
เย็ดมันถึงแล้ว
คันใด
แดงมันปึ๊กเลยมั้ง
โอ้ยบ่ติดกระดิ่งว่าให้พี่น้องดีใจน้ำแน่เว้ย
เดี๋ยวติด
รุดแล้วบ่ ปลามันหากินอยู่หน้าหาดนี่ครับบ่ได้ไกลปานใดดอกพี่น้องดึกใกล้ๆนี่นะครับดึกไกลมันมีแต่ต่อเลยครับพี่น้อง น้ำมันไหลผ่านเหาะมาติดอยู่ปุ่น ถามลุงเจ้าถิ่นเพิ่นพายเรืออยู่นี่เพิ่นก็ว่าอย่าไปตีไกลว่าซั่น เอาครับมาลุ้นกันเบิ่งว่าหันกับตอดแน่แล้ว นะครับ ตอดที่เถาใหญ่เด้ มา คือยังมันเหรียญของใหญ่แต่ว่าคันอัดเบิกได้ครับพี่น้องคันนี้ มันแม่นคันสิดปลาหน่อยมาอยู่ซ้ำ มาอยู่ครับพี่น้องปลามันแข็งเนาะ นี่ครับมันเป็นคันอัดปลาบึกเนาะ
เอา
เอามาครับมาอยู่ครับปลาแข็ง
ท่านผู้ชมก็ได้
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อเนาะ อันนะครับพี่น้อง ลุงอ้วนกันนอนนะครับ จากที่ ออกไม้มานะครับถึงเข้าเจ้าว่านเหียไปมาฝนตกแล้วพี่น้องก็เลยได้พากันกลับกลางคัน ครับ ฟ้าห้องฟ้าเหลี่ยมแห้งเป็นตาย้านนะครับก็เลยบ่ได้ อัดถ่ายไว้ให้เบิ่งก็เลยพากันกลับมาโดย ผิดคาดนะครับมันบ่ได้ตรงเป้าหมายที่ เขาตั้งใจไว้นะครับ คุณนะ มันเฮ็ดยากกลับมาฮอดแล้วก็นอนนะครับพี่น้อง เอาครับวันนี้เขาจังถ่ายเบิ่งคลิปใหม่กันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ